ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จาก เอ่อ บุญนิยมทีวีเนาะ คุณพี่มาทาน กิ ได้กี่วันแล้วคะ?
อ๋อ ที่ ถ้างานปีนี้ วันนี้วันที่ สอง ค่ะ
วันนี้วันที่ สอง
โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลสุขภาพ หมายความว่าเราก็ค่อนข้างจะใส่ใจในอาหารที่เรารับเข้ามาค่ะ
อืม
ผักอะไรที่บ้านก็ทำแบบเกษตรอินทรีย์ คือเราชอบในแนวธรรมชาติ ส่วนในเรื่องว่ากินอันนี้มัน
อืม
มันก็แล้วแต่โอกาสเนาะ เพราะว่าบริบทเราอยู่ข้างนอก เราก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ก็คือถ้ามีโอกาสเราก็พยายามที่จะ
อืม
<chuckles> ก็จะทานจ้ะ คือตั้งแต่ อู้ สมัยพาลูกมาเรียน มาเรียนพิเศษ แล้วก็ที่เขาเปิดร้านตรงนี้ คือเรา <chuckles> เราไม่รู้เนาะ เรา เราไม่ ไม่มีความรู้นี้ก่อน คือเราก็แค่มองว่า อุทยานบุญนิยมเป็นอะไร เขาทำอะไร มีคนเข้า ๆ ออก ๆ คือเรียนอยู่ตรงฝั่งนู้น คือแต่ก่อนมันเป็นสอนพิเศษที่เขาสอนศิลปะ แล้วพาลูกมาเรียน แล้วเราก็มอง
อืม
มอง พอมองแล้ว
ลูก ลูกชายเหรอคะ? อืม
ค่ะ พอมองแล้วเราก็เดินเข้ามา <chuckles>
อืม
เดินเข้ามาดู มาดูแล้วก็มาอ่านหนังสืออะไรที่เกี่ยวกับพ่อท่าน เกี่ยวกับอะไรที่วิถีของชาวอโศก
อื
แล้วเราก็บอกว่าเออ
ม
เราก็ชอบในแนวนี้นะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรมชาติ
นานมาแล้วสิเนาะ สักกี่ปีได้พี่?
<chuckles> จนลูกคนโตก็ สามสิบ สามสิบเจ็ด
อ๋อ
<chuckles>
ยี่สิบ
อ่าลูกคนโตสามสิบเจ็ด
ยี่สิบปีถึงไหม?
ค่ะ
ตั้งแต่เปิดร้านใหม่
ก็น่าจะ
ๆ อะสิ
ก็คิดว่าน่าจะเปิดยังไม่นาน เพราะว่า
อื
เพราะว่าเห็นตอนนั้นยังเป็นอะไรล่ะ
ม
<chuckles> มองดูคือยัง ก็คิดว่าน่าจะไม่ ไม่นานสัก มันช่วงที่เรามาเจอ
เออ กว่า
เขาก็ซื้อไป เรียนงานที่บ้านเราก็ปลูกผักปลูกอะไรกินเนาะ
อืม
เราก็พยายาม
อ๋อ ปลูกผักปลูกอะไรกิน
ค่ะ ก็พยายามหาเอง จัดสรรหาเอง
อืม
ส่วนพวก อย่างอื่นก็เสริม ก็ ก็หมายความว่าลูกมาเขาก็ซื้อไปให้กินบ้างแต่
เสริม อ๋อ ค่ะ
<chuckles> ก็สิ่งที่ถามว่าชอบจริงๆ แรก ๆ เลยคือชอบในวิถีชีวิตของชาวอโศกเนาะ หมายความว่าคิดว่า
อืม
เออ มันดู ดูอะไรเลย ดูง่าย ดูเป็นธรรมชาติ มันไม่ มันเหมือนอะไรล่ะ
ไม่ปรุง
ค่ะ มัน มันก็มีความสุข
ปรุง
แล้วก็ที่ไปเห็น ไป ไปบ้านลาดเนาะ ไปบ้านลาด ไปครั้งแรก ไป ไป ไปประทับใจ เออ เขาปลูกนู่นปลูกนี่ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ แต่ไปเห็นปลูกผักปลูกอะไรตามบ้านตามเรือน แต่มา โอ้ อันนี้เราชอบอย่างงี้ เราทำไมเราทำได้อย่างงี้เนาะอ่า
อืม
ในช่วงแต่ก่อนก็ทำงานเราก็ไม่ได้เต็มที่ แต่ตอนนี้ก็คือเกษียณออกมาก็โอเค เราก็สบายๆแล้วทีนี้
ก็ได้เต็มที่ สบายใจ
จ้ะ
รู้สึกว่าพออายุเริ่มมากขึ้นจะมีแรงมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ มีแรงมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมไหม?
อ๋อ ค่ะ ก็โอเค แต่หมายความว่าเป็นคนที่ <chuckles> ไป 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 ไปคือ คืออยากรักใคร รักใครก็อยากให้เขาทำ คือแนะนำก็สิ่งที่ดีว่า อย่างงี้ อย่างงี้นะ คือมีน้องมีนุ่งมีคนที่รู้จัก ก็แนะนำว่า อย่างงี้ อย่างงี้นะ ก็มีหลายคนที่เขาก็มา มารู้จัก
สำเร็จ โอ้โฮเก่งจังเลย <chuckles>
เอ่อ หมายความว่าก็ <chuckles>
เขา เขา เขาไม่ เขาไม่ได้โวยวายแบบ โอ้โฮ อย่ามา
ไม่ค่ะเขาก็อาจจะดูดูเราเป็นส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่า
ชวนฉันอย่างงั้นอย่างงี้อ๋อ อ๋อดูดูที่เรา
ค่ะ เพราะว่าเราก็ เราไม่ได้พูดเฉย ๆ คือเราก็ทำอยู่แบบนี้ แนวนี้
อืม
แบบนี้ สไตล์นี้ ก็เอาว่าไปอย่างนู้นอย่างงี้นะ เพราะอีกอย่างก็โชคดีที่ว่า ช่วงชีวิตเราก็ เราไม่ โรงพยาบาลเราไม่ค่อยได้อันนี้กันเนาะ ก็หมายความว่าเราก็ดูแลเรา ก็เลยเรื่องอย่างงั้นก็โอเค แต่ต่อไปข้างหน้าเราไม่รู้ แต่ที่ผ่านมาคือก็ เออ เราก็น่าจะมาถูกทาง เพราะว่าเราก็ไม่ได้ป่วยหนักหนา ไม่ได้เข้าไปโรงบาล
อ๋อขออภัยนะคะอายุเท่าไรแล้วนะคะตอนนี้?
ไอ้ หกสิบสาม ปีค่ะ
อืม แต่ไม่มีโรคประจำตัว มีโรคประจำตัวอะไรไหม?
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ ก็คิดว่าก็โอเค พอ งานการก็ได้ออกกำลังกงกำลังกายเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ทำสวนทำอะไรเล่น
อา
เล่น ๆ <chuckles>
ค่ะ ๆ ขออภัยนะคะ เมื่อก่อนพี่ทำงานอะไรนะคะ?
อ่า เป็นครูค่ะ
เป็นครูนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนก็เลยไม่ได้มาเต็มที่เท่าไร
ก็ อ๋อ ก็เกษียณมาได้
แต่ไม่
สาม ปี
จ้ะ
อืม
แต่ไม่ได้มาทางนี้ก็จะไป อำนาจ แต่ส่วนมากก็จะไปซื้อผักของ สวน สวนเขียวของช่องเม็กน่ะอ๋อบ้านเม็ก
หมอเขียว
หนองเม็กนะหนองเม็กหนองเม็ก
อ๋ออ๋อบ้านเม็กอ๋อของของ
ค่ะหนองเม็ก
อ๋อเพราะตอนนี้
เพราะว่า เอาไปอำนาจมันจะใกล้กว่า
เอ่อผักไร้สารพิษก็เริ่มกระจาย หาซื้อได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ ในส่วนค่ะ
ง่ายขึ้นเนาะ
ในที่เราไม่มี ถ้าอันไหนเราปลูกได้ทำได้เราก็
อ๋อ อันไหนปลูกได้
โอเคก็พูดง่าย ๆ ว่าคือเรา เราทำอินทรีย์
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ปลูกได้แล้วสำเร็จอะ มีอะไรยกตัวอย่างบ้างไหมคะ?
สวน เราทำเพื่อเรากินอย่างเดียว เราคิดว่าเราไม่ ไม่ได้หวังที่จะเป็นเงินเนาะ
อืม
อันนี้หมายความว่าเราก็พอจะมี
ที่เราที่เราดูแล
ค่ะ เราก็เป็นผักสวนครัวเป็นอะไรที่เรา แล้วก็ผลไม้
ที่ปลูกอยู่ปลูกกินเองได้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็น
มีอะไรบ้างอะคะ อย่างเช่น
ตามฤดู
ตามฤดูกาล
แต่แต่ผักพื้นฐานที่มันขึ้นเองได้ตลอดปีก็โอเคมี ก็แทบจะทุกอย่าง แต่พวกผักผล พวกผลไม้ก็แบบที่มันปลูกง่ายบ้านเราเนาะ ก็เป็นกล้วย เป็นอะไรล่ะ แก้วมังกร เป็นฝรั่ง เป็นมะม่วง เป็นอะไรที่มันก็พอได้หมุนเวียนได้เก็บกิน เพราะว่าเราเป็นคน
ไร้สารพิษ
จ้ะ เพราะเราเป็นคนค่อนข้างจะ
อ๋อ
Anti
อ๋อ
เคมี <chuckles>
แล้ว แล้วพวก
มัน มันมีอยู่แล้วมันขึ้นง่าย
ดังนั้น ดังนั้นก็หมายความว่า ที่บ้านก็มีความร่มรื่น
ใช่ค่ะ
อยู่พอสมควรเนาะ
รก รกค่ะ <chuckles> รก
รกร่มรกแต่ รกแต่ว่าไม่ไม่
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีตังค์นี่อยู่ได้ไหมคะ
ก็
กิน กินได้
ก็
มี มีอยู่มีกินไหม?
ได้ ได้ค่ะ เพราะว่านาเราก็ทำมี เรามีข้าวกินอยู่แล้วอา
เออ
ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะอยู่ได้
ถ้าอย่างงั้น ต ก็นับว่าเป็นคนจนได้ แต่ไม่อดตาย
ค่ะ คิดว่าถ้าเดี๋ยวนี้
<laughs> เออ
<chuckles> ตอนนี้ก็
งานน่ะค่ะ พอฟังของพี่แล้วครบพร้อมหมดแล้ว
ก็
แม้แต่ไม่มีเงิน เมื่อครู่ที่คุยกันอะเนาะ
ก็คิดว่า
มี มีอะไรครบที่พร้อมที่จะกินทุกอย่าง
ในในยุคปัจจุบันนี้ มันอะไรที่มันประหยัดได้ มันช่วยเหลือตัวเองได้ มันควรจะทำให้ได้มากที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็รู้ว่ายุคนี้เนาะ มันเงินหายาก ความสุขก็หายาก รอบ ๆ ตัวเราดูเหมือนเราจะไม่ได้ว้าง ไว้ ไว้วางใจใครเลย มันไว้วางใจใครไม่ค่อยได้ เพราะว่าทุกวันนี้ ส สิ่งมึนเมา มอมเมา มอมเมาเรามันเยอะ เพราะนั้นเราจะทำยังไงจะมีเกราะป้องกันตัวเราไว้ก่อนเนาะ
โอเคค่ะ ท้ายนี้พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่ปราณีค่ะ
พี่ปราณีเนาะ ค่ะ แล้วท้ายนี้มีอะไรอยากจะแนะนำของอุทยานบุญนิยมแห่งนี้ไหมคะ?
ก็ ก็คิดว่าน่าจะดีทุกอย่างแล้วค่ะ เพราะว่า <chuckles> เรามา เรามาอยู่ไป ๆ มา ๆ อยู่นี่ก็เป็น ยี่สิบ กว่าปีเนาะ ก็คิดว่า เออ ก็แนวทางในปฏิบัติ ก็ ก็คิดว่าดู ดูดี และที่ชอบใจก็เด็ก ๆ เนาะ เด็กนักเรียนสมสิกขา ที่น้องนุ่งลูกหลานเขาก็มาช่วยมาทำงาน เคยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเด็ก ๆ ข้างนอกเขาก็เป็นอย่างงี้ พอมาเห็นที่ประทับใจจริง ๆ คือเด็กเขานั่งดูโทรทัศน์เนาะ ตอนนั้นมันว่าง ก็นั่งดูมันเงียบเรียบร้อย เอ๊ะ ที่นักเรียนเรา เราเหมือนจับปูใส่กระด้ง พูดยังไงมันก็อย่างงี้ คือเคย เคย เคยสะท้อนมาน่ะ เออ ก็ว่า โอ้ ทำไง กูอยากพาพวกเธอไปดูจังเลย เธอจะรู้ว่าคนเหมือนกันทำไมไม่เหมือนกัน อา แต่ก็ในขณะที่สอนเด็กก็พยายามเต็มที่ค่ะ
<laughs>
แต่ไม่รู้ว่า เพราะมันหลุด หลุดเข้าเราไปแล้ว มันจะเหลือ <chuckles>
อา
แรงบันดาลใจให้เขาอยู่ต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนก็
เพราะว่าเด็ก ๆ ทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงเนี้ย หลวงปู่ก็เคยบอก เพราะเขามี มีของเก่า
ใช่ค่ะ ใช่ เชื่อตรงนี้
ถึงถึงได้ ถึงได้มาแบบนี้
ค่ะก็คิดว่าถ้า ถ้าเรามีในสิ่งที่มันนี้ มันน่าจะดูดมาหากันเหมือนที่ว่าเนาะเป็นแม่เหล็ก
ค่ะ โอเคค่ะๆถ้าอย่างงั้นก็คง
ที่ทำให้เรามารู้จักกัน อย่างงี้ก็
คงเริ่ม
<chuckles> ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ แล้วได้มีโอกาสแล้วได้เจอกันเนาะ